สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับ จับเทียบชน3สูตรนะครับ จะยกตัวอย่างมาให้ดู10งวดนะครับ จะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตรนะครับ เป็นสูตร6ตัว1สูตร5ตัว1สูตรและ4ตัว1สูตรนะครับ ก็นำมาประกบกันหาตัวที่ชนนะครับ งวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับ สูตรที่1นะครับคำนวณได้1 2 4 6 7 8นะครับ สูตรที่2ได้8 0 1 2 3สูตรที่3ได้9 1 5 6นะครับ ชนกันทั้ง3สูตรนะครับก็คือเลข1นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างงวดถัดมาออก6 1นะครับ1ก็มานะครับในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้0 1 3 5 6 7นะครับ สูตรที่2ได้3 5 6 7 8สูตรที่3ได้7 9 3 4นะครับ ทั้ง3สูตรนะครับชนกันที่3กับ7นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างงวดถัดมาออก5 3นะครับ3ก็มาในหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้7 8 0 2 3 4สูตรที่2ได้1 3 4 5 6สูตรที่3ได้8 0 4 5นะครับ ชนกันตัวเดียวที่เลข4นะครับทั้ง3สูตร ผลรางวัลออก1 4นะครับ4ก็มาในหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้1 2 4 6 7 8นะครับสูตรที่2ได้0 2 3 4 5สูตรที่3ได้5 7 1 2นะครับ ชนกันตัวเดียวที่เลข2นะครับทั้ง3สูตรนะครับ ผลรางวัลออก4 2นะครับ2ก็มาในหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้3 4 6 8 9 0นะครับ สูตรที่2ได้0 2 3 4 5สูตรที่3ได้7 9 3 4นะครับ ชนกัน2ตัวนะครับในงวดนี้นะครับคือ3กับ4นะครับ ผลรางวัลออก8 3นะครับ3ก็มาในหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้9 0 2 4 5 6นะครับ สูตรที่2ได้3 5 6 7 8สูตรที่3ได้3 5 9 0นะครับ ชนกันตัวเดียวที่เลข5นะครับ ผลรางวัลออก7 5นะครับ5ก็มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดประจำวันที่1ตุลานะครับ สูตรที่1ได้4 5 7 9 0 1นะครับ สูตรที่2ได้5 7 8 9 0 สูตรที่3ได้3 5 9 0นะครับ งวดนี้ชนกัน3ตัวนะครับที่5 9และ0นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออก50นะครับ0ก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่16ตุลานะครับ สูตรที่1ได้2 3 5 7 8 9สูตรที่2ได้2 4 5 6 7สูตรที่3ได้9 1 5 6นะครับ ชนกันตัวเดียวนะครับที่เลข5นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก15นะครับ5ก็มานะครับ งวดต่อมานะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่1ได้4 5 7 9 0 1สูตรที่2ได้5 7 8 9 0นะครับ สูตรที่3ได้3 5 9 0ชนกัน3ตัวนะครับที่5 9และ0นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก70นะครับ0ก็มาในหลักหน่วยล่างนะครับ มาถึงงวดล่าสุดนะครับคืองวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่1ได้3 4 6 8 9 0นะครับ สูตรที่2ได้1 3 4 5 6สูตรที่3ได้8 0 4 5นะครับ ทั้ง3สูตรนะครับชนตัวเดียวที่เลข4นะครับผลรางวัลออก64นะครับ ก็ถูกกันมาต่อเนื่องนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วทุกสูตรนะครับแต่ในงวดถัดไปนะครับ จะออกเหมือนตามที่เราคำนวณหรือไม่นะครับ ตัวที่ชนกันจะมาหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เราไปดูนะครับว่างวดวันที่1ธันวาคมจะได้ตัวไหนนะครับที่ชนกันนะครับทั้ง3สูตรนะครับ ไปดูวิธีคิดสูตรที่1กันก่อนนะครับ สูตรที่1นะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตร6ตัวนะครับ ใช้หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับและบวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2บวกเพิ่ม2แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่3บวกเพิ่ม2แต้มเป็นเด่นตัวที่4บวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่5และบวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่6นะครับ ครับตามรูปภาพนะครับจะเข้าใจง่ายนะครับ จากสูตรนะครับเราก็จะได้6บวก4เป็น0นะครับ0บวก4เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก7เป็น3นะครับเราก็ได้3 3บวก1นะครับเป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับและ8บวก1เป็น9และ9บวก1เป็น0นะครับ สูตรที่1เราก็จะได้3 4 6 8 9 0 มาต่อกันที่สูตรที่2นะครับ สูตรที่2เราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งนะครับร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ และบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวก1คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่ม2แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2บวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่3บวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่4และบวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่5นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ เราก็จะได้1บวก8เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก7เป็น1และ1บวก1คงที่นะครับได้2 2บวกเพิ่ม2เป็น4นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6และ6บวก1เป็น7นะครับ สูตรที่2นะครับหลักหน่วยล่างนะครับได้2 4 5 6 7นะครับ มาต่อกันที่สูตรที่3นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ แต่ผ่านการใช้งานมาแล้ว1งวดนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลัก10บน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ10และบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับ10ท้ายครั้งที่1 1ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวก2คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่มอีก2นะครับเป็นเด่นตัวที่2บวกเพิ่มอีก4นะครับเป็นเด่นตัวที่3และบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่4นะครับ2บวก2เป็น4นะครับเราก็จะได้8บวก4นะครับเป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ7บวก5เป็น2 2บวก9เป็น1 1บวก7เป็น8และ8บวก2คงที่นะครับได้0 0บวก2นะครับเป็น2 2บวก4เป็น6และ6บวก1เป็น7นะครับ เราก็จะได้หลักหน่วยล่างสูตรที่3นะครับคือ0 2 6 7นะครับ ไปใส่กันเลยนะครับ3 4 6 8 9 0นะครับ3 4 6 8 9 0ใหญ่ไปนะครับ42สูตรที่2นะครับ2 4 5 6 7สูตรที่3นะครับ0267นะครับ ตัวที่ชนกันทั้งหมดนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับ คือเลข6นะครับ รอผลนะครับ 1/12/65 นะครับ6จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างหรือไม่ก็มารอลุ้นพร้อมกันนะครับ แต่ถ้า6ไม่มานะครับเราก็จะไปหาตัวที่ชนกัน2สูตรนะครับ ก็จะมี2นะครับมี7มี0นะครับ แล้วก็4นะครับ ตัวรองนะครับ หน่วยล่างนะครับ เด่น6นะครับ รอง0 2 4 7นะครับ นี่นะครับ ประจำงวดวันที่1ธันวาคม2565นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ก็มารอลุ้นพร้อมกันนะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับ จะมาตัวที่ชนกันตัวเดียวคือเลข6นะครับหรือว่าจะหลุด1สูตรแล้วมาตัวที่ชนกัน2สูตรนะครับคือ0 2 4 7นะครับ เราก็เน้นไปทั้ง5ตัวนี้ก็ได้นะครับ0 6 0 2 4 7นะครับแล้วก็ไปจับกับหลัก10ล่างของเรานะครับ ก็จะมีโอกาสเข้านะครับ ขออภัยนะครับ ลืมจับไม้นะครับหน่วยล่างเด่น6นะครับรอง0 2 4 7นะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคม2565นะครับ เราก็ไปดูนะครับ ภาพนะประกอบนะครับ นี่นะครับ สูตรที่1นะครับ3 4 6 8 9 0นะครับสูตรที่2 2 4 5 6 7นะครับสูตรที่3 0 2 6 7ทุกแนวทางที่ให้นะครับก็เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ในงวดถัดไปนะครับสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ สำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับหากดูแล้วถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ช่องของเราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่มีแต่ข้อมูลให้เพื่อนๆได้นำไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรก็มีเข้าและหลุดอยู่เสมอนะครับ เวลานำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับชอบสูตรไหนให้เลือกสูตรนั้นนะครับ จะชอบแบบจับชนหรือจะชอบแบบสูตรเดียวก็เลือกเอานะครับ เพราะผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดนะครับ ทางช่องมีหน้าที่หาสูตรมาคำนวณให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้นนะครับ ก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยกันก่อนจะขึ้นปีใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ